ซึมเศร้าจนตกงานทำยังไงดี หลายๆคนเนี่ยเครียดซึมเศร้าจนตกงานเลย เพราะว่าทำงานไม่ได้เรื่อง อยู่กับคนไม่ได้เรื่อง ไม่มีสมาธิในการทำงาน ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำงาน สุดท้ายก็โดนไล่ออกจากงาน กลายเป็นคนตกงาน แล้วทีนี้คุณก็มีปัญหาด้านการเงินใช่ไหม แล้วคุณจะทำยังไง คุณก็เครียด เครียดจนไม่รู้จะจัดการกับตัวเองยังไงใช่ไหมคะ วิธีเบื้องต้นนะคะสำหรับคนที่เครียดจากเรื่องเงิน เรื่องเงินเนี่ยมันเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติ มันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากใช่ไหม ถ้าคุณเครียดเรื่องเงิน คุณก็ต้องไปศึกษาเรื่องเงิน คุณจะทำยังไงดีให้กลับมาทำงานได้ไวๆ คุณก็ต้องรักษาที่ตัวเองค่ะ รักษาที่จิตใจของตัวเอง เพื่อให้จิตใจมันดีขึ้น คนมีความสุขจะดึงดูดทุกสิ่ง แม้กระทั่งเงิน คนที่มีความสุขจากข้างในลึกๆ จากจิตใจของตัวเอง จะดึงดูดเงินได้แบบง่ายๆ สบายๆ คุณแค่โฟกัสตัวเอง กลับมาเป็นคนที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ครูชาร่ามีสอนในคอร์ส ยี่สิบเก้า เทคนิคสั่งจิตชีวิตใหม่ คุณจะได้ชีวิตใหม่ที่เป็นคนที่ไปได้ไกลกว่าเดิม มีอนาคตที่ไกลกว่าเดิม เป็นคนใหม่ที่ยอดเยี่ยมแบบง่ายๆ สบายๆ ถ้าสนใจคอร์สออนไลน์นะคะ ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ราคาพิเศษ ห้า ท่านแรกนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แอดไลน์ได้ที่ แอดไซน์ครูชาร่านะคะ